ยายกำลังเคี่ยวกะทินะเพื่อนๆ ไม่ได้เคี่ยวทำให้น้ำตาลละลาย ยายจะมูนข้าวเหนียว อันนี้มีน้ำกะทิน้ำตาลเกลือ คนให้มันละลายนะ แล้วเดี๋ยวในซึ้งนั่นน่ะ ยายนึ่งข้าวเหนียวไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอกะทิน้ำตาลละลายแล้วเราก็จะมาเอามามูนตอนนี้ยายก็เอาข้าวเหนียวมาเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะเทอันนี้ลงไป น้ำกะทิ เทลงไปแล้วก็คน คนให้มันทั่ว
ปิด
แค่นี้นะเพื่อนๆ เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่ง
อบ
อบไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะ
แล้วก็ปิด
นี่เลยครับ เรียบร้อย เดี๋ยวสักพักมาดูกัน มาดูกันเพื่อนๆดูกัน มาดูข้าวเหนียวยาย เป็นยังไงสวยงาม สวยงาม ดูเพื่อนๆ สวยงาม อันนี้ยายไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะ ยายใช้ข้าวเหนียวธรรมดา รสชาติกำลังดีเลย สวยงามแล้ว อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะ เป็นเม็ดเป็นอะไรดี เดี๋ยวรอให้แห้งอีกหน่อย เมื่อวานยายก็ทำสังขยาไว้แล้ว วันนี้ทำข้าวเหนียวมูนตามสัญญา ข้าวเหนียวของยายก็3 ถ้วย 3 ถ้วยข้าวสาร ที่ตักข้าวสารหุงอะครึ่งของครึ่งโล ข้าวเหนียวครึ่งของครึ่งโล แล้วก็กะทิ250 มล.น้ำตาลเกลือ อันนี้กะเอาตามชอบ ก็จะมีหวานเค็มนะ เค็มนิดๆหวานนำก็อร่อยอ่ะ เดี๋ยวไว้กินกับสังขยา อันนี้นะเพื่อนๆ สังขยาที่ยายนึ่งเมื่อวาน แล้วยายก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันนี้ข้าวเหนียว แล้วเราก็จะตักสังขยา มากินกับข้าวเหนียว เห็นไหมสังขยายาย จริงๆอ่ะถ้ายายนึ่งเองใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นฟองฟองรูรูฟองอากาศแต่นี้เมื่อวานยายทำกับลูกไง มันก็ขยันมาเปิดแอบเปิดของยาย เนื้อสังขยาก็เลยไม่มีฟองอากาศ มันก็เลยกลายเป็นแน่นๆแบบนี้แต่ก็อร่อย อร่อยเหมือนกัน น่ากินเพื่อนๆ เดี๋ยว น่ากินค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ข้าวเหนียวหน้าสังขยา ทำตามยายบอกได้เลยนะคะ นึ่งข้าวเหนียวแต่คนที่เป็นและเก่งแล้วก็
ไม่ต้องดู
<laughs> นะ อย่าว่ายายนะ เพราะยายไม่เก่ง
เก่งแล้วข้ามไป
อันนี้ เห็นไหมมันก็เป็นเม็ดอยู่นะนี่อันนี้ยายใช้ข้าวเหนียวธรรมดานะ ไม่รู้ว่าเก่าหรือใหม่ แต่ว่าถ้าใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูจะสวยมาก อร่อย แล้ว สังขยานี่ยายก็กินเยอะไม่ได้ข้าวเหนียวก็กินเยอะไม่ได้ นี่ใช้มือเลยนะ ใช้มือเลยนะบ้านๆอร่อยมากมาย อร่อยนะคะเพื่อนๆ ดูข้าวเหนียวยาย ถ่ายกลางคืนมันจะอาจจะมีเงาเงาหน่อยนะเพื่อนนะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ